ผมเป็นเด็กเยาวราช ผมเป็นชาวบ้าน เรื่องต่อยเรื่องตีเรื่องผมเนี่ยผมมีตั้งแต่เด็กแล้วล่ะครับ แล้วก็เรื่องเล็ก เขา อาจจะมาด้วยอารมณ์ ที่โดยปลุกโดยนักการเมือง เขามีอารมณ์ร่วมผมก็ไม่โกรธหรอกครับ เจ็บนิดเจ็บหน่อยมันเรื่องปกติ คือผมยืนยันว่ากลับบ้าน ส่วนการไปแจ้ง ว่าไม่ลงเลือกตั้งเนี่ยว่ามาที่หน่วยแล้วว่างเปล่าเนี่ยผมไปครับเอ้ยผมมอบหมายไป แต่ที่ไปแจ้งความว่าถูกทำร้ายเนี่ยผมไม่ทำหรอกครับ เพราะสำหรับผมนั้นเรื่องเล็ก จะปาน้ำแข็งผม จะปาน้ำผมจะชกต่อยผมเรื่องเล็กครับ หรือแม้กระทั่งยิงผม ผมก็ยืนยันว่าสิทธิเป็นของผม ผมใช้ใครมาปล้นของสิทธิของผมไปไม่ได้ ในหนังสือเวลาเปิดอ่านหน้าแรกมัน reserve of right สงวนสิทธิสิทธิเป็นของผมมาตั้งแต่อายุสิบแปด เพราะฉะนั้น ผมไม่ให้ใครมาขโมยสิทธิ์ผมไม่ให้ใครมาปล้นสิทธิ์ผมไปผมมาแสดงสิทธิ์ผมเท่านั้นและผมปกป้องสิทธิ์ของผม